พากันเล่นหยังเกาะ จีหอย พากันงุ้มหอยนี่ใส่นี่บ่ ตรงหน้าบ่ อ๋อซุปโตอยู่บ้านใด บ้านเล่านี่บ่ บ้านท่าโทษไปทางนี้ เอา ขอบใจหลายๆโอ้นี่ครับ บรรยากาศ เพิ่นมีน้ำ คลองไหลมาจากน้ำเทินนะครับนี่ครับ ไหลเข้าหน้า เอ็ดหน้าแซงมันบ่ฮัม เอ็ดหน้าแซงเลยครับเอ็ดหน้าปังนะครับแต่ภาษาบ้านเฮาก็ว่าเอ็ดหน้าปังนะครับนี่ครับเป็นมีน้ำ แหล่งน้ำไหลผ่านเข้ามาบ้านนะครับ นี่ครับ เป็นแหล่งน้ำมาจาก เขื่อน น้ำเทิน2นะครับ นี่ครับ วิวทิวทัศน์บรรยากาศ สวยงามนะครับนี่ครับ มีภูเขา ล้อมรอบสวยงาม นี่คือฝาย น้ำล้นนะครับ บ้านท่าโทษนะครับ เมืองยมราชนะครับนี่ครับ บรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับนี่ครับ มีวิวทิวทัศน์ภูเขานะครับล้อมรอบนะครับ นี่ครับ นี่คือ ฝายน้ำล้นนะครับบ้านท่าโทษนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ฝายเพิ่นนะครับ นี่คือบ้านท่าโทษนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาเสียชมบรรยากาศ ในบ้านเพิ่นนะครับ สารกระตาดวะติ
แม่น
เอาเซ็ตหยังล่ะเอาใส่หยัง
เฮ็ดหัวเด้
โอ้เอ็ดหัว อ๋อนี่ครับบรรยากาศ บ้านเพิ่นนะครับบ้านท่าโทษเนาะซื้อบ้านเนาะ
แม่น
บ้านท่าโทษ นี่ครับบรรยากาศบ้านหลังเก่าๆก็ยังมีอยู่เด้ครับนี่ครับ นี่ครับ เล่าเขาเพิ่นก็ยังแอม ฝากไม้ไผ่ไม้กระแตะอยู่นะครับนี่ครับ
ไม่เฮีย
ไม้เหี้ยบ่
โดย
โอ้ไม้เหี้ยเนาะนี่ครับ แอมฝาไม้เหี้ยนะครับบ้านท่าโทษนะครับ เป็นหมู่บ้านหนึ่งของเมืองยมราชนะครับนี่ครับ ผมไปชมวิวบรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับ นี่ครับ นี่คือบ้านท่าโทษนะครับ เมืองยมราชนะครับ นี่ครับบ้านเพิ่นกับเป็นจิ้มๆกันเยอะนะครับ โอ้ เห็นหยังแล้วบักหำ เดี๋ยวให้เบิ่งชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับบ้านเพิ่น นี่คือบรรยากาศ บ้านท่าโทษนะครับนี่บ้านหลังทรงเก่าๆยังมีนะครับนี่ครับ บ้านทรงเก่าๆครับ เป็น ร้านขายเครื่องนะครับ กับบ้าน ก็ที่พอสมควรเนาะครับบ้านใหญ่ ครับ บ้านหลังเก่าๆก็ยังมีนะครับนี่ครับ นี่ครับ หมู่บ้านเพิ่น การเลี้ยงงัวเลี้ยงอันนั้นกัน มีนะครับมีงัวมีหยังหลายนะครับบ้านเพิ่น โอ้ เห็นลงสีแล้วเว้ยมีลงสีนะครับ บ้านใหญ่พอสมควรอยู่ครับบ้านนี้ก็ได้ ครับ บ้านก็มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นวัดนะครับ วัดเป็น บ้านก็ใหญ่เติบอยู่ครับใหญ่พอสมควรอยู่ เดี๋ยวลองไปเบิ่งซอยนี่เบิ่ง นี่ครับ นี่คือบรรยากาศบ้านธาตุโทษนะครับ นี่ครับ สบายดีครับสบายดี <laughs> อากาศเด็ดอหย่างน้อเนี่ยเนาะ
นั่งลิ้น
นั่งเล่นติ โอ้บ้านเฮานี่ใหญ่เติบเนาะ เป็นจักหลังจักหลังจักหลังคานี่เฮ้ยใหญ่
เติบกว้างเติบ
ฮอดร้อยปลายอยู่บ่ ไปนี่ยังไปอ้อมไปได้อยู่บ่นี่ อ้อมขึ้นมาพี่ได้เนาะ ครับครับ หาชมเบิ่ง บรรยากาศบ้านเฮาบ้านท่าโทษเนาะซื้อบ้านเนาะ ครับ นี่ครับ บ้านเพิ่นบ้านใหญ่พอสมควรนะครับ อ้อมออกไปเส้นนี้เบิ่ง เพิ่นว่าอ้อมออกไปได้ สบายดีครับ <laughs> พากันเด็ดอหย่างน้อ นั่งเล่นบ่ เป็นจังไดเด้อพากันแล้วเขาแล้วหน้าเบิดแล้วบ่ครับ ได้หลายอยู่บ่ มานบ่ปีนี้ โอ้บ้านใหญ่พอสมควรอยู่ตอนนี้ อันมาเบิ่งฝายอันนั้น เขาเอิ้นฝายหยังก่อนนี่
นะ
เขาเอิ้น ฝายน้ำธาตุบ่ อ๋อ ฮะ กล้าอิหยังที่ฝ้าวแล่นหาแม่แล้วแท้
อยากเข้ากล้องหน่อย
อยากเข้ากล้องว่ายิ้มมึงดู ยิ้มมึงดูยิ้มหวานใส่กล้องดู
จังจะอะไรนะ
ว่าจะออกทีวีบ่ยิ้มหวานใส่กล้องดู
เอาละออกทีวีได้เงินได้จะไหนได้เขาเอาเงินมาจ่ายให้ได้ กลัว
ไปอีกได้อยู่บ่นี่ ไปนี่ได้อยู่บ่
ได้นะ
อ้อมขึ้นดูหุ่นเนาะ ครับ
มาแต่ประเทศไทยพุ่นน่ะ
ครับมันแต่ประเทศไทยพุ่นล่ะ มาหาชมบรรยากาศบ้านเฮา อันนี้ขึ้นเมืองยมราชแล้วเนาะ ครับผมครับ บ้านใหญ่พอสมควรนะครับบ้านท่าโทษนะครับ ครับ ผมเข้ามาจนอยากลงทางออกนะครับ เป็นบ้านที่ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ครับ เอิ้นว่าบ้านท่าโทษว่าซั่น เมืองยมราชนะครับแขวงคำม่วนนะครับ ครับ เป็นบ้านที่ใหญ่พอสมควรอยู่ วัดที่ผมผ่านเมื่อกี้นี่ <laughs> ผมยังหลงเลยนะ ครับบรรยากาศวิวบรรยากาศบ้านท่าโทษนะครับ บ้านเฮือนมันก็ติดๆกันไปนะครับ ไม่รู้ว่าแบ่งเขตกันแบบใดนะครับ สร้างบ้านติดๆกัน เบิ่งสัญลักษณ์ต้นมะพร้าวเลยครับ บ้านแสดงว่าบ้านเก่าแก่พอสมควรนะครับ มีต้นมะพร้าวสูงใหญ่ <coughs> แสดงว่าบ้านนี้ เป็นบ้านที่ตั้งมา โดนเติบพอสมควรนะครับที่บ้านหลังเก่าๆสมัยตะกี้ แอม ฝาไม้กระแตะนะครับ เฮ็ดหยังน้อยายแม่ <laughs> เฮ็ดอิหยัง
นั่งเล่น
เฮ็ดอิหยังอ่ะ
ล้างถ้วย
โอ้ บ้านเฮานี่บ้าน โอ้บ้านใหญ่พอสมควรอยู่เนาะ
เออมันใหญ่มันกว้าง
ครับ สังเกตเบิ่งต้นมะพร้าวนี่ครับ ต้นมะพร้าวสูงนะครับนี่คือบ้านที่ บ้านเก่าแก่นะครับ บ้านแต่เก่าแต่กี้นะครับนะครับ เอ็ดหยังล่ะครับแม่ เอ็ดแนวกินบ่
เออ
หยังแต่ลูกสาวบ่ผู้นี่
เออ
โอ้ยหันหน้ามาได้ผู้สาว
แม่แหละ
เรียนอยู่ม.ใดนี่
ม.5
ม.5สิจบบ่ตัวนี้ใกล้สิจบตัวนี้อีก
ตาผู้บ่าวไปน่ะ
ฮะ
ลูกสาวล้าเลยนี่แหละ
ลูกสาวหลาติ
เออ
ลูกสาวจักคนล่ะแม่
ลูกสาวนะ
มีจักคน
5 คน
5 คน แต่งงานหมดแล้วมีครอบครัวหมดแล้ว
เออยังคนเดียวตัวนี้แหละ
เต้ยังเรียนอยู่
ยัง
โอ้ได้ลูกสาวงามอยู่ตัวนี้
โยความงามนะ
<laughs> โอ้เป็นยังไงได้หมานเขาอยู่ปีนี้แม่
โอ้ป้อยเฮ็ดยังคะนะถ่ายรูป
ครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปไปเรื่อยๆล่ะ
เออถ่ายเอาเพื่อนงามแม่เนี่ยเนาะ
ผม ครับนี่แหละถ่ายเอาเงินงามสมัยตะกี้เนาะ
เออนี่แหละ
ปลูกแต่ละได้หลายปีแล้วเนาะ ได้หลายปีขึ้นหลังได้เนาะ นี่ครับ นี่นะครับแอมฝากระแตะไม้เฮียนแหละครับไม้เฮียเนาะสารฝานี่เนาะ
ซื้อเอาแหละ
ซื้อเอาบ่
เออ
อ๋อบ่ได้สารเองบ่
ซื้อ
โอ้เขาเจ้าสารขายติ
เออซื้อยมลาดคนแหละ
โอ้ซื้ออยู่ในเมืองพุ่น โอ้นึกว่ามีผู้สารขายในบ้านเฮา นี่ครับ แอมฝากระแตะนะครับเงินสมัยแต่เก่าครับ นี่ เอา
ถ่ายอย่างนั้น
ถามเนี่ยน้องหยังน้องหยังหันหน้ามาดู
บ่
น้องหยัง น้องหยัง
ซื้อน้องดา
น้องดา
เจ้าดา
ซื้อดา สาวดาเราอายแล้วเราเรียนอยู่ม.5 แม่นบ่
โดย
ยายปีหน้าปีฮื้อก็จบแล้วตัวเดียวนี่ม.6 ม.7นี่ มีความคิดอยากไปทำงานอยู่ไทยบ่ อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำแม่น้ำพ่อบ่
โดย
พุ่นน่ะเฮือนหลังพุ่นละเนาะเฮือนเจ้าเนาะ พุ่นละเนาะ
บ่แม่นหลังนี้
เพิ่น หลังนี้บ่เอ้านึกว่าเป็นลูกแม่ผู้นั้น
โดย
บ่แม่นติ
มันไปเล่นทางแม่มัน
โอ้ลูกแม่พี่บ่ โอ้ลูกสาวเจ้าพี่ ลูกคนที่เท่าใดนั่นแม่
เออคนเดียวเนี่ย
ฮะ
คนนั้นมาเอาผัวแล้วยังคนเดียว
ยังคนเดียวนี่ โอ้เฮือนหลังบักใหญ่นี่ลูกสาวผู้เดียวบัดมูลขอนพร้อมบัดนี่เนาะ
ผัวแหละ
ได้ข้าวหลายบ่ปีนี้แม่
เออเขาบ่มีหน้าแม่บ่มีหน้าเฮ็ดแม่
บ่อยากได้ลูกเขยคนไทยบ่
ได้แล้วลูกเคยไปเอาลูกเขา
ฮะ
อยากได้เลยแม่นี่
อยากได้อยู่บ่ เดี๋ยวจะหาผู้บ่าวไทยมาให้ สาวดาเนาะซื้อดาเนาะ เอา ผมมารอเที่ยวชมเมืองผมมาแต่ไทยพุ่นละมาแต่สกลนครพุ่นละ ขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ กลับก่อน ผมก็ได้สิไปหาบ้านพักก่อน ผมจะสิไปเมืองนากาย ครับขอบคุณมากไปก่อนเด้อสาดาเด้อบ๊ายบายแน่ นี่นะครับ นี่นะครับทำเลบ้านเพิ่นสิดีๆนะครับ มีน้ำคลองน้ำลงไปให้นะครับ อยู่เมืองยมราชนะครับ ได้น้ำมาจากแม่น้ำเทิน2นะครับ หม่องที่ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเขื่อนน้ำเทิน2นะครับ แต่ละบ้านก็สิได้น้ำคลองไหลไปจังซี่นะครับทำเลมันดีขนาดเหมาะแก่การปลูก ผักแล้วก็เอ็ดหน้าแซงหรือว่าหน้าปังนะครับ ครับ บรรยากาศ ผมขอไปชมมาแล้วนะครับบ้านท่าโทษนะครับ ทั้งนี้ก็ ทางน้ำไหลมาจากเขื่อนน้ำเทิน2นะครับ สิไหลลงไปพุ่นละครับเมืองยมราชพุ่นละครับนี่ครับ นี่ครับ ไหลมาจากเขื่อนน้ำเทิน2นะครับ ชมบรรยากาศ บ้านของเพิ่นนะครับ ในเขตเมืองยมราชนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับ หม่องเพิ่นผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเขื่อนน้ำเทิน2นะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมก็อยู่ทางเขานี่แหละป้อมยามนี่แหละครับ นี่ครับ วิวทิวทัศน์ทั้ง หลังก็เป็นภูนะครับ ภูเขาสิไปเมืองหน้ากายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศ เขื่อนน้ำเทิน2นะครับ หม่องผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง เขื่อนน้ำเทิน2นะครับนี่ครับ หม่องที่เพิ่นผลิตกระแสไฟฟ้านะครับนี่ครับอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับ ผมก็จะเดินทางไปเมืองนากายไปพักเมืองนากายหมดแล้วครับมื้อนี้นะครับ3 โมงแลง กว่าๆแล้วนะครับ นี่ ก็ได้มาแวะชม หม่องผลิตกระแสไฟฟ้าอีกเขื่อนหนึ่งนะครับเขื่อนน้ำเทิน2นะครับ เที่ยวก่อนผมก็มาเมื่อ 6-7 เดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาแวะชมเหมือนกันนะครับมาแวะ เบิ่งบรรยากาศนี่ครับ วิว หม่องที่เพิ่นผลิตกระแสไฟฟ้านะครับนี่ครับ อันนี้ก็สิทางสิไปเมืองนากายนะครับนี่ครับขึ้นเขาไปเลยนะครับขึ้นเขาไปทั้งพ้นละ ขึ้นเขาสูงไปเลยนะครับ อยู่บนทั้งเขาพุ่นละครับเมืองนากายครับ ครับ อันนี้คือ สถานที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเขื่อนน้ำเทิน2นะครับ เจ้า เป็นผู้ เฝ้าป้อมยามอยู่นี่บ่
โดย
ทำงานกะจากโมงแลงฮอดจักโมง
โอ้ประมาณ2 โมงฮอด10 โมง11 โมงเนาะ
2 โมงแลง
โดย14 โมง
14ตอนนี้เจ้าเพิ่งเข้าแม่นบ่
โดย
เข้าจักโมงนี่
15เลย15 โมง
3 โมงแลงเนาะ4 โมงแลงเนาะ
โดย
บัดนี้ไปฮอดจักโมงแลงจักทุ่ม
ประมาณ11 โมง
5 ทุ่ม
โดย
ก็มีผู้ใหม่เข้ามาเปลี่ยนกะแม่นบ่บัดนี้
โดย
อ๋อ
มีสามกะ
อ๋อ3 กะ มื้อหนึ่งมี3 กะ ครับ เจ้า ชื่อหยังกะสาวหยังกะ
สาวไทย
สาวไทย
โดย
อ๋ออยู่ไสอยู่เมืองนากายบ่หรืออยู่
อยู่เมืองยมราช
ยมราช
โดย
ยมราช มาทำงานอยู่นี่แต่โดนแล้วบ่ครับ
โดนแล้วหากันได้ประมาณ5 เดือนได้แหละ
โอ้สิมานำหลังสาวใหม่อยู่เด้เนาะ
โดย
ยังบ่มีแฟน
<laughs> ยัง
หนุ่มไทยเด้อนี่ครับสาว ยังก็สาวไทยอยู่ติ สาวไทยเนาะ เพิ่นนี่ครับเพิ่นทำงานอยู่นี่เด้อยังบ่มีแฟนเด้อ ครับหนุ่มไทยผู้ใดสนใจ ต่อไปนะครับมันก็สิ เดินทางไปเมืองนากายนะครับขึ้นภูแล้วครับบัดนี้ ขึ้นภูรีบๆแล้วครับ นี่ครับคือทางไปเมืองนากายนะครับ ออกจากเขื่อนน้ำเทิน2มานะครับ ก็มุ่งหน้าขึ้นสู่เมืองนากายนะครับ ไปบ้านยูทูบเบอร์ชื่อดัง บ่าวเตียงคำนากายพุ่นล่ะครับ ว่าสิไปพักเมืองนากายแล้วครับมื้อนี้ อากาศเย็นวีวีเลยครับ สงสัยสิหนาวแห้งละมื้อแลงนี่ อยู่เมืองนากายเพราะว่าอยู่ทั้งภูทั้งเขานะครับอยู่สูงนะครับเมืองนากาย บ้านบ่าวเตียง คำนากายนะครับ นี่ครับ ทางขึ้นภู โค้งหักศอกก็มีนะครับ ทางไปเมืองนากายนะครับนี่ครับ ผมให้พี่น้องได้ชม รีวิวให้ชมทางนะครับ นี่ครับ ทางขึ้นภูรีบๆเลยนะครับไปเมืองนากายครับอยู่สูงนะครับเมืองนากาย นี่ครับ ตั้งอยู่บนเขาเลยล่ะครับ หลังจากผมออกจากเขื่อนน้ำเทิน2มานะครับ มุ่งหน้าขึ้นสู่ เมืองนากายนะครับ สิไปพักอยู่เมืองนากายแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับ ทางก็ คดโค้งแล้วก็สูง สั้นพร้อมนะครับ ถ้ารถเบรกบ่ดีก็ บ่เป็นตามาว่าเถาะ ทางเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวคอยนี่คือรถพ่วงรถ อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวคอยลงมานะครับ ต้องเลี้ยวบ่ได้นะครับ ต้องคอยลง เบรกก็ต้องดีนะครับ ว่าทางสั้นนะครับ นี่ครับ ผมขับมอเตอร์ไซค์ผมก็ต้องระวังนะครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเมืองนากายแล้วนะครับนี่ครับ กำลังจะมุ่งหน้าไปทางตลาดเมืองนากายนะครับนี่ครับ นี่คือเมืองนากายนะครับเราก็จะไปหาเฮือนพักซะก่อนนะครับ หาเฮือนพักหาหม่องพักซะก่อนนะครับ ครับ นี่คือบรรยากาศเมืองนากายนะครับ บ้านบ่าวเตียงคำนากายนะครับ นากายรีสอร์ท ครับ นากายรีสอร์ทเดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันนะครับ คืนพักเท่าใดนะครับ